กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้นะครับ เราอยู่กันในเกม Free Fire นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเบาเสียงนิดนึงนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Free Fire นะคะท่านผู้ชม นี่ Free Fire ก็ดูเปลี่ยนไปมากเพราะอัปเดตเวอร์ชันมาแล้วนะ ที่ผมบอกในคลิปนั้นนะคะว่าตัวละครผมอัปเดตใหม่แล้วนะครับ นี่นะครับ หงอคงใส่ชุดแวปเปอร์นะครับแวปเปอร์หงอคงโอ้โหรองเท้าสีชมพู เรามากับติวเตอร์นะครับ วันนี้ตอนแรกๆใช่ไหมครับ เรามีท่ายิงปืนใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยมีท่ากังฟูไฟแล้วนี่ย่อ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 
ฮัลโหลคุณกัน
โอเค พอเรามีท่ากังฟูไฟแล้วเนี่ยแล้วก็มีตัวละครอีกตัวหนึ่งนะคะท่านผู้ชมก็คือตัวละครตัวนี้นะครับ เป็นเจ้าหญิงนะครับ อันนี้ก็เป็นไม่ได้อัปเดตอะไรมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเปล่าๆนะครับ เอาไว้หลอกไงว่าเราตายแล้วไง เอาไว้นอนแล้วก็หลอกว่าเราตาย วันนี้กับติวเตอร์นะครับ มาติวเตอร์เริ่มเกมเลย คุณติวเตอร์เราอยากเล่น 4v4 อ่ะ
4v4 มันเล่นไม่ได้อ่ะโหมดใหม่อ่ะ
หมายถึงว่า 4v4 แบบธรรมดา
เนี่ย
โอเค เดลต้าบอกว่าจะพาเราเล่น 4v4 เกาะสวรรค์นะครับ มา ไปลุยกันในเกมเลยนะครับ ฮะ เดี๋ยวตาหน้าเดี๋ยวเราตัวละครตัวอื่น คือเราเนี่ยลืมบอกไปนะคะท่านผู้ชมว่าเราเนี่ย อ้าวทำไมเข้ามาในเกมทำไมไม่ได้ใส่ชุดนั้นล่ะ ก็ใส่ไปแล้วไม่ใช่เหรอ โอ้โหสงสัยมันบั๊กมั้ง มันใส่ไม่ได้เฉยเลย
คุณเราต้องทำเป็นตัวไก่ไว้นะ
เฮ้ยใครวะ
ย่อได้ปะวะเจอทีมโหดปะ
ยอดได้เปล่า เรามีสกินผู้ไม้ด้วย
เจอทีมโหดหรือเปล่า
คุณเมื่อกี้หมายเลข2เขาพูด ติวระวัง
ดักรอเลย
ติว มา เดี๋ยวดูด้านหลังให้
ต้องเข้าหัวต้องเข้าหัวอย่างเดียว อุ๊ยเจอ หัว เก็บหมดใช่ไหม
โอ้ จะตายจะตายพันแผลก่อน คุณเราปะทะกับสองตีอยู่เนี่ยแป๊บนึง ตายซะสองคนรวด
เก็บหมด
คุณดิเตอร์เมื่อกี้เราจัดการสองตัวด้วย เราซื้อปืน Desperate Angel ก่อนนะ แม่งโคตรแรงอ่ะปืนเนี้ย มาดิ มาดิ
เพื่อนไหมคุณกันเราไก่อ่ะเล่นไม่เป็นอ่ะ ไปล่อเพื่อนไหมอ่ะคุณกัน
คือเราเนี่ยจะบอกว่าเรามีสเก็ตบอร์ดใหม่แล้วนะคะท่านผู้ชมเป็นสเก็ตบอร์ดที่เราไม่ได้มาใหม่ๆนะครับ
ว่าเราไก่ ล่อเพื่อนไหม เราโคตรไก่เลย
เดี๋ยวเวลาโดดร่มเนี่ยมันก็จะมีสเก็ตบอร์ดอยู่ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูในแมตช์จัดอันดับนะคะ
ล่อเพื่อนไหมคุณกัน
ว่าเป็นสเก็ตบอร์ดอะไร ตอนนี้ขอลบก่อนนะครับพันแผลแป๊บนึง
อุ้ย
เดี๋ยวพันแผลแป๊บนึงถูกส้มยิง
เจอทีมโคตรเก่งเลย
เรามีแต่ปืนสั้นว่ะ
ไม่คุยกันเรา
มีปืนใกล้ปืนใกล้ ชนะเฉยยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ชนะ ง่าย
ง่ายจะตาย
ง่ายจะบอกช่วยเข้าปาก
ตีนี้กากก็ตีที่เขาสุ่มมาโคตรกากเลยเด้อตีนะ
ทำไมมันง่ายจังเลย
เออง่ายเกินบางทีอะ บางทีง่ายเกินอะเนาะคอมพิวเตอร์เนาะไม่อยากจะโม้อะ
มันง่ายง่ายแปลกแปลก ง่ายง่าย
มัน เราว่ามันต้องตั้งใจที่จะอ่อนให้เราเนาะ เรามีปืนระยะยาวกับปืนระยะใกล้
แล้วตอนนี้อยากได้ถาวรเป้าอ่ะคนเนี้ย
เตียวเตียวเตียว
เราไก่อ่ะเราไม่มี skin เลยอ่ะ
เออหลอกไงหลอกว่าเราไก่หลอกว่าเราไก่ แต่ที่จริงเราไม่ได้ไก่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมีคนลงไปละ
อุ้ยโหดอยู่นะ
อุ้ยโอ้โหมันโหดเว้ยมันโหดเว้ย
หัวแตก
หัวแตก
แล้วมันต้องเล่น ใช่ไหม
คุณดิเตอร์มันมาแล้ว
ที่
อุ้ยติว ติวเดี๋ยวช่วยกำลังไปช่วยอุ้ย
อุ้ยช่วยด้วยมันจะตายแล้วเคลลี่ยิงเคลลี่ ยิงเคลลี่
เรายิงแล้ว
แม่ตัวเองแตกเอง
มา เรามาลุยกันต่อเลยนะคะท่านผู้ชม
จะดูนะไอ้น้องว่าปืนนี้มันเล่นกันยังไง ฮัลโหลคุณการด่านต่อไปเล่นแบบจัดอันดับไหม
เอาดิคุณดิเตอร์เพราะว่าเราจะโชว์สเก็ตบอร์ดใหม่ให้ท่านผู้ชมดูอยู่พอดีเลย
สเก็ตบอร์ดอะไรอ่ะ
สเก็ตบอร์ดใหม่สเก็ตบอร์ดโจรสลัดอะใหม่ด้วย
โจรสลัดอะไรวะ
สเก็ตบอร์ดโจรสลัดนะคุณสเก็ตบอร์ดที่มันเป็นลายโจรสลัดแต่เรากำลังรีวิวให้ท่านผู้ชมดูเนี่ย
เพื่อนก็มีอันใหม่เหมือนกันสเก็ตบอร์ดอะ
แรปเปอร์แรปเปอร์สายเขียว
แรงมากเลยอันนั้นน่ะ เป็นสเก็ตบอร์ดนางฟ้า
เจียวเด็กกระเจียวเลี้ยวโยก อาเชอรี่
เป็นสเก็ตบอร์ดนางฟ้าคุณเพื่อนจะรีวิวให้ท่านผู้ชม
เรามีสเก็ตบอร์ดโจรสลัดเดอโจรสลัดที่มันเป็นไฟอ่ะ
ในช่องของ ฟังก็แล้วกัน
คุณไม่ถ่ายคลิปอ่ะคุณดิเตอร์
มันไม่โผล่มา
วันนี้นะคะท่านผู้ชมเราก็จะอัดคลิป
ใช่
Free Fire ทั้งวันเลยนะ เพราะว่า Free Fire เนี่ยอัปเดตมาแล้วก็มีสิ่งใหม่ๆเต็มหมดเลยนะอู้ใครยิงวะแม่งเอ๋ย
ว่าแล้วทำไมไม่ออกมา
มันเป็นฝั่งนั้นนั่นเอง
ต้องอ้อมไป
โอ้ชิบหายแล้ว
ใครคือสไนเปอร์
คุณดิเตอร์ระวังตัวด้วยนะคุณดิเตอร์เป็นคนบุกอ่ะ
เอ่ย
อุ้ยคุณดิเตอร์อย่าห่างกันไกลดิเดี๋ยวเราไปชุบไม่ได้
เอ้ยได้ของดี
อย่าห่างกันไกลเดี๋ยวเมื่อไง มันไปฝั่งนั้นแล้วคุณดิเตอร์ ไปฝั่งนั้นแล้ว
ไหน
เออ ตายซะ วู้
เฮ้ยเจอปืนถนัดอ่ะ
เอา
คุณเอาที่ชุบชีวิตตัวเองไปด้วยเผื่อตายจะได้ชุบชีวิตตัวเองได้
คุณดิเตอร์เรามี ice wall 3 อันใครจะเอาเราไม่ให้หรอก
แล้วจะพูดทำเพื่อ
เดี๋ยวให้ ice wall ก็ได้
คุณ
มาแจก ice wall ทุกคนแจก ice wall นี่ ice wall ice wall เดี๋ยวแจกให้เดี๋ยวแจกให้ แจกให้3 อันเลย ice wall ice wall
คุณซื้อที่ ยัง
ไปแล้ว แจก ice wall ให้หมดกระเป๋าเลยเนี่ย
คุณซื้อที่ชุบชีวิตยังเนี่ย
เฮ้ย ยัง เรายอมตายเพื่อทุกคน
เดี๋ยวเพื่อนให้ อุ๊ย
ทุกคนต้องมีชีวิตรอดด้วย ice wall ของข้า อุ้ยไอติว
ยิง ยิงยิง ยิงทำไม
อ้าวคุณดิเตอร์ตายแล้ว อุ้ยได้ ice wall ด้วยว่ะ
เนี่ยเพื่อนแบบ เนี่ยเพื่อนสละชีวิตเพื่ออันเนี้ยคุณ แบบ
ทำไมคุณไม่ใช้ไอโวอ่ะ
เพื่อนโคตรเก่งใหญ่อะ
เราเก็บไอโวมาจากคุณเลยเนี่ย
เฮ้ยคุณมันมีตัวหนึ่งตรงสถานที่เกิดไปเลยไปเลย
ตัวหนึ่งเหรอ สถานที่เกิด
เออมันมีตัวหนึ่งตรงเพื่อนดาวตกอ่ะ มันน่ากำลังจะหลบอยู่คุณ ไม่ตายวง
เฮ้ย แม่งเอ้ย
มันอยู่ตรงไหน
คุณเติ้ล
เฮ้ยมันทำบั๊กหรือเปล่าวะ เพื่อนเงียบๆก่อน คุณกันหยุดเดิน เขาบอกว่าถ้าหยุดเดินเราจะได้ยินเสียงเดินของศัตรู เพื่อนเงียบๆไม่ต้องเดิน มันมาแล้ว คุณกันไปช่วยเพื่อน ชนะ ไปเปลี่ยนตัวละครไหม
โชว์ท่ากังฟูไฟไปหนึ่งทีอ่ะไอ้น้อง
MVP อะคะ
ติวเตอร์ MVP ว่ะ เราฆ่าได้3คนเองอ่ะคุณติวเตอร์เรากากว่ะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเรากดไลค์ให้ทุกคนเลยทุกคนเล่นเยี่ยมมาก ไปเลย ติวเตอร์เชิญเข้าทีมไปนะคะท่านผู้ชมเราก็จะเล่นแมตช์จัดอันดับนะครับเราก็จะเปลี่ยนตัวละครเป็นตัวผู้หญิงบ้างนะครับ นี่เมื่อกี้เป็นตัวหงอคงมาแล้วใช่เปล่าเราจะเปลี่ยนเป็นตัวผู้หญิงตัวใหม่บ้างนี่ มีท่ากังฟูด้วยโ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 ย แล้วก็มีท่านี้ เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปโชว์สเก็ตบอร์ดให้ท่านผู้ชมดูคุณติวเตอร์ไปจัดการแมตช์จัดอันดับเลือกให้ด้วย
ไม่ดาวตกเชิญมาว่ะ
เฮ้ยมีปืนใหม่มาด้วยอ่ะไอ้น้องไม่อยากจะโม้อ่ะ
แต่เพื่อนเปลี่ยนคอลเลกชันก่อนนะ เอาเป็นแมลงสาบ
โอ้โห หมุนก้าวเพชรได้อ่ะหมุนก้าวเพชรเอ้ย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 โอ้โห ได้ปืนใหม่คุณลิต้าเราได้ปืนใหม่เอ้ยมีปืนยิงระเบิดด้วยอ่ะไหนเดี๋ยวเราไปดูปืนใหม่ นี่เราคุณลิต้าเราได้ปืนยิงระเบิดใหม่อ่ะเราอยากได้ว่ะแป๊บนึงงั้นเดี๋ยวเราระเบิดแล้วเราดาวน์โหลดปืนยิงระเบิดใหม่ก่อน
กดดิ
ว้าวว้าวว้าวสวยงามมาก
เป็นกัน
แป๊บหนึ่ง เราสวมใส่อุปกรณ์ก่อนนี้ ได้ปืนใหม่อีกอันนึงอะคุณมีปืนใหม่ด้วยโอ้โห
อีกชาติน่าจะได้เล่น
โอ้นี่ไงว้าวสวยมาก โอ้โหเป็นไงปืนไฟฟ้าไอ้น้องดูโยโยโย เอ้ยเสิร์ตตรึดตรึดตืดตืดจืดตืด คุณลิต้าดูดิเราเป็นปืนไฟฟ้าด้วยดูดิ ฮ่าฮ่าปืนไฟฟ้าสีน้ำเงิน จิดจิดได้ยินเสียงไฟฟ้าเราจิดจิดจิด ปืนไฟฟ้าที่แรงสูงเอาเลยเรากดเตรียมพร้อมแล้ว
แป๊บ แค่เปลี่ยน skill ตัวละครก่อน
ว้าวว้าว
ปัญญาเร็วดีกว่า ไปกัน
นี่เราไม่ได้มีปืนไฟฟ้ามาแล้วนะท่านผู้ชม
เพื่อนมีสเก็ตบอร์ดแน่นอนด้วย
ว้าวมันต้องสนุกแน่เลยได้ปืนใหม่มาด้วย เดี๋ยวเราไปลองตัวผู้หญิงดูนะ เราได้ปืนใหม่มาด้วยชมโคตรเทพ ไม่อยากจะโม้อ่ะ เนี่ยอ้าวทำไมเข้าเกมมาทำไมเป็นตัวละครตัวเนี้ย
คุณกันมาเอาชุดใส่ตรงนี้สิ
ชุดใส่เหรอโอเค
เร็ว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 
กำลังไปกำลังไป
ผู้ชายเนี่ยชุดผู้ชายเนี่ย อันนี้คือชุดผู้หญิง เป็นไงเท่ไหม คุณไปเอาชุดผู้ชายดิ
อยากได้ชุดเนี้ย
ตรง
โอ้โหเป็นไงโคตรเทพ
ดูเพื่อนซะก่อน
โอ้ยโคตรเทพเลยชุดเนี้ยว้าวว้าวเฮ้ยหวัดเดหวัดเด นี่นะครับเขาให้เราใส่ในเกมด้วยโอ้โหโคตรเทพว้าวเป็นไงมีมังกรด้วยน้อง ว้าวว้าวว้าวสวัสดีชาวโลก ว้าวโคตรเทพเลย มาดูดิว่ามันจะดุเด็ดเผ็ดมันแค่ไหนผมว่าเวอร์ชันนี้ดีกว่าเวอร์ชันแรกนะเพราะว่ามันให้เลือกชุดด้วย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ไปได้เป็นหัวหน้า
โอ้โหสู่สมรภูมิเอาตัวรอดสู้ถึงวิสตาร์ คุณลิเตอร์เรากระโดดที่ไหนดีอะ ลงสีปะล่ะ
ไม่รู้ล่ะ
3 2 1กระโดด
ไม่ ไม่ต้อง
นี่นะคะตอนนี้นะคะก็จะเป็นสเก็ตบอร์ดโจรสลัดนะคะข้างหลังกับข้างหน้าจะมีไฟล้อมรอบคุณลิเตอร์อ้าวคุณลิเตอร์ไปไหนน่ะเดี๋ยวเราตามคุณลิเตอร์ไปก่อน
กันเนี่ย
นี่นะคะท่านผู้ชมครับนี่นะครับเอา ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมนี่เมื่อกี้นะคะก็จะเห็นข้างหน้ากับข้างหลังมันเป็นแบบว่าวงล้อนะครับแล้วมันก็จะเป็นไฟนะครับแล้วก็รูปตรงกลางก็จะมีตัวโจรสลัดโคตรเทพ
ทำไมมันยัง
เหลืองอลามสเก็ตบอร์ดเราโคตรเหลืองอลามทองอลามก็มีไปไปไป เราแต่งตัวตัวละครให้เป็นไก่ไก่มานะคะ
มีคน
ก็เพราะว่าเราจะได้หลอกศัตรูไงว่าเราตายแล้ว แล้วก็นอนเฉยๆแล้วมันเสร็จก็โอ๊ยติวล้มว่ะไปช่วยติวก่อน
ช่วยด้วย
แป๊บนึงครับของก่อน โอ้ชิบหายแล้วเพื่อนกูตายหมดแล้ว หนีก่อนไม่อยู่แล้วโว้ยไม่ช่วยแล้วหนีก่อน
ออก เลย กดออก
กดออกติวเตอร์บอกให้กดออก ติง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  ติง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  ติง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 คอมพิวเตอร์ เมื่อกี้ท่านผู้ชมก็เห็นสเก็ตบอร์ดไปแล้วใช่ไหมครับ นี่นะครับอ้าวสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็ตามไปช่องวรการ channel ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนบ๊ายบายชูเกนบ๊ายบาย